อ่าสวีดัสสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เรามาเล่นเกม One Punch Man The Strongest กันนะครับผม อันนี้เราก็มาอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ ห้าศูนย์หก นะครับผม ห้าศูนย์หก ไอ ดี รองนะครับ อันนี้ผมก็ไปเตรียมสำหรับวันนี้ผมจะทำคลิปเกี่ยวกับการสุ่มของสุดเกียร์นะครับผมสุดเกียร์เลยนะครับ นี่ถ้าใครเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามผมด้วยนะครับผมตอนนี้มีคนติดตามที่ยังไม่ได้กดติดตามเยอะอยู่นะครับผมคนที่กดติดตามแล้วก็ขอบคุณมากๆนะครับ ดังนั้นก็ทุกคนนะเราก็มาเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับผม อันนี้เดี๋ยวผมจะกดเข้าไปตรงที่ร้านค้าแล้วมาดูกันว่าผมมีบัตรเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ผมมีตั๋วเหลืองอยู่ประมาณสามสิบใบ มีแค่นี้แหละครับทุกคนนะไม่ต้องสนใจแล้วเฮ้ยตัวเฮ้ยตัวม่วงมีแลกฟรีด้วยว่ะเดี๋ยวกดแลกแป๊บ เอามาสักตัวหนึ่ง เฮ้ยขอตัวหนึ่งนะครับ thank you โอเคทุกคนเดี๋ยวผมจะเลือกมาร์กไว้จะเอาอะไรเดีย ผมเลือกยากว่าจะเอาอะไรยุงดีปะ เลือกเกียววิน อืมเอาทั้งนั้นเอาเกียววินดีกว่านะทุกคนนะเอาเกียววินดีกว่า เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปสุ่มเกียววินนั้นเรามาสุ่มตู้ตั๋วเหลืองกันก่อนเลยดีกว่านะทุกคนใน rate ก็ไม่รู้ว่าจะหลุด rate มาสักตัวหรือเปล่านะมาสุ่มไปแบบไม่พูดพร่ำทำเพลง อุกกาบาตลูกที่หนึ่งตกมาแต่ต่อมาจะขึ้นไปต่อยครับผม อีกระตุกเล็กน้อยออกหรือเปล่าสีทองหลุด rate หรือเปล่า โอ้โหไม่หลุดนะผมสีม่วงมามาลุ้นกันว่าสีม่วงเราได้ตัวอะไรกันอีก ตัวอะไรกันเอ่ยนะครับ โอ้อะไรเนี่ยปีศาจใต้ดินเหรอ โอ้ไม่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 ดีไม่ดีไม่ดีปีศาจใต้ดินไม่ดี มากดสุ่มอีกรอบนึง มึงอย่าเอาหัวหน้ามานะอย่าหัวหน้าราชาใต้ดินแกมานะ กดไปอู้กระตุกเล็กน้อยทุกคนนะ อู้หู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 เค็ม เค็มมากๆเค็มสุดๆไปเลย ลูกที่สาม ใส่ตะมักกระโดดขึ้นไปต่อย ยี่ย ไม่ต่อยกดข้ามเองแม็กสายฟ้ามา มีตัวอะไรมาเพิ่มไหม เฮ้ยมีตัวเพิ่มโอ้สมัยแมนมาทำไมเนี่ย ก็ไม่รู้ว่าจะคุ้มหรือเปล่านะตู้นี้น่าจะไม่คุ้มนะ เราไปสุ่มตู้นี้ดีกว่าตู้ตั๋วเหลืองเฮ้ย ตู้ตั๋วม่วงซี่ มาสุ่มไปเลยเผื่อได้แบบกิววินอะไรก็ดีอ่ะในตู้นี้ก็คือดีหมด ดูว่าเราจะได้ดวงหรือเปล่าสุ่มไปเลย ไม่รู้ว่าดวงจะมีหรือเปล่านะโอ้โห โอ้ ระดับ R มาเลย I left I left โอเค เค็มนะ เค็มเค็มเค็ม ก็รู้สึกว่า ถือว่าไอดีนี้มันรู้สึกว่าเค็มเค็มไปหน่อยนะ เซิร์ฟเวอร์อันนี้มันเค็มห้าศูนย์หกเนี่ย เดี๋ยวรับนี่ก่อนนะ แล้วนะทุกคนนะ เดี๋ยวก็จะตัดไป เดี๋ยวผมจะไปอีก ไอ ดี หนึ่งเลยนะครับทุกคนนะ เจอกัน ไอ ดี ที่สองนะครับผม ไป โอเคทุกคน ตอนนี้เราก็มาอยู่ ไอ ดี ที่สองกันนะครับผม นี่ก็ชื่อเหมือนเดิมนะฮะ ไอ ดี ที่สอง นี่ผมอยู่ในเซิร์ฟเวอร์อันนี้เดี๋ยวผมขึ้นให้ดูไว้ตรง ทาง ทางขวานะครับผม ทางขวาบน นี่ตัวที่ผมเก็บไว้ก็คือ ตัวเหลือง ยี่สิบห้า ตัวแดง ยี่สิบใบนะครับผม อ่ะ ลุย เราไปเชิญธรรมดาก่อน สิบ ครั้ง ไป ตัวทั่วไป กด สิบ ครั้ง ไซตามะกระโดดต่อย มันจะข้ามนะฮะ ไม่ให้มันต่อยนะครับผม ผมจะข้าม ได้กบ ได้ชาลันโค ได้อะไรไม่รู้เยอะแยะ มากมายที่รู้ก็คือคำว่าเกลือ อุกกาบาตลูกที่สอง ไซตามะ ผมจะให้มัน จะไม่ให้มันชกนะผม ข้ามเลย มันต้องชกนะ พี่โรส โอ้โห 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 เค็มจัดจัด ไป เราเปลี่ยนมา เอ้ย เอ้ย มีหนึ่งครั้งว่ะ เอ้ย หนึ่งครั้งการันตีนี่ว่ะ สุ่มดิ มาดูว่าเราหนึ่งครั้งเราจะได้การันตีอะไร นะฮะ ไป กดสุ่มไปเลย มาดู อุ้ย กระตุกเล็กน้อย หรือว่าได้ เอส เอส อาร์ หรือว่าได้ เอส อาร์ วะ เฮ้ย เอส เอส อาร์ S เอส เอส อาร์ ได้ตัวอะไรกันเอ่ย ก็คือ คือพวกที่ค้นพบที่ร่างสมบูรณ์แบบมนุษย์ยุคใหม่ อ๋อ อาชูราคาบุโตะ เราได้อาชูราคาบุโตะ ไอ้ด้วงนี่หว่า ด้วงแต่ก่อนที่กายหงิดปั้นโคตรสุดนะ ตีไม่มีใครตีกันตาย <laughs> นี่ถึงยุคเก่ายังเลย ยุคนี้ก็ระดับ ยู อาร์ หมดละ ไป สุดแปดครั้ง มาดูจะกดสิบครั้งมาเลยนะทุกคนนะ กดเลยครั้งน่าจะเป็นครั้งที่หนึ่ง แปดใบ แปดใบ สิบครั้ง let's go อุกกาบาตลูกแรกของ ตู้ตั๋วแดงมา แปดใบ ได้สิบครั้ง มาดูว่าจะได้ เอส อาร์ อีกตัวหรือเปล่า อุกกาบาตลูกนี้ชกไป ปังเข้าไป โอ้โห ได้ เอส อาร์ ไม่รู้ว่าตัวอะไรไปลุ้นกันดีกว่า ไส้ใน โอ้ ตัวแรกเลย Beast King ไส้ในก็เค็ม เค็ม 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 โอ้โห ระดับ R มาเป็นท้องทะเลเลยนี่หว่า แล้วซื้อตั๋วเพิ่มดีกว่า ตั๋วเพิ่มเอาสักประมาณเก้าใบ อ่ะ เก้าใบพอละ สุ่มสักประมาณ สองครั้ง ไม่รู้ว่าจะได้ เอส เอส อาร์ อีกตัวหรือเปล่า กดต่อเลย เอ้ย กระตุกเล็กน้อยภาพตัดเมื่อกี้ อ๋อ พึบใส่ธรรมะ กระโดดขึ้นไป กดสุ่มเลย ได้ตัวอะไรมาดูกันนะทุกคนนะ อือพังได้สีอะไรสีอะไร โอ้ เอส อาร์ ได้สองตัว เอส อาร์ สองตัวหน้ากากหวาน กับกับอะไร กับ ไปสิพวกโอเครู้เลยบูไฟบูไฟแน่นอน ทรงนี้น่าจะบูไฟ มาแล้วบูไฟของแท้ โอ้ได้ตัวใหม่ด้วยบูไฟตัวใหม่ ยืนยันเดี๋ยวจะกดเอากดซัดเลยมารอบท้ายละมาไม่ต้องพูดอะไรมากมายละ มาดูว่าจะได้ เอส อาร์ หรือเปล่าขอสักตัวหนึ่งก็ยังดีอ่ะขออีกตัวหนึ่งอ่ะได้ดวงละแม่กาโลอะไรก็ดีมา มา ชกไป ดอกนี้ได้อะไรเฮ้ยสีทองมาได้กี่อันเฮ้ยสีทองสองอัน ได้อะไรเนี่ย เฮ้ยโอ้เฮ้ยอะไรอ่ะ ไม่มีเวลาคุยเรื่อยเปื่อยกับแกแล้ว เอ้ยโมฟอย ยิงขีปนาวุธเมทันไนท์ โอ้โว้มาดูตัวนี้ได้อะไร จุ้งเฮ้ย เป็นแบบนี้นี่เอ่อใครวะเด็กเหรอเอ้ยรัวแขนกดอลมาด ถือว่านี่ก็คุ้มเยอะไอ้ดีนี้ถือว่าก็ได้เยอะ มีคอมี มีตัวแท้งด้วยไอ้ตัวอาชูล่าคาบุโตะแคปหน้าจอเลยเห็นของแรนะครับผม หมดเกลี้ยงฮะหมดเกลี้ยงหมดทุกตัวเลย โอเคเราไปดูทีมนี่ทีมที่นี่คือทีมไอดีไก่นะฮะ ที่ได้ใหม่ก็คือ เอส เอส อาร์ ก็โมฟอยเด็กแล้วก็ด้วงนะครับผม ได้ออกทีมหมดเราจะเอาด้วงลงทีมนะฮะ งานยิงอ่ะเอาแทนนี่งานมุงเมนไรเดอร์ เด็กแทนหน้ากากหวานแล้วกัน อืม แล้วก็จะจัดทีมนะเดี๋ยวเอาคอหันค่อยจัดทีม มามาจัดทีมเอาด้วงยืนหน้าเด็กยืนหน้าโมฟอยยืนหลังเอ้ยเอาเด็กมายืนหลังดีกว่าให้ด้วงแทงข้างหน้าเออ ความคิดอันแสนฉลาดแล้วก็อันน้อยนิดของตัวเองนะฮะ ครับร้อยพลังก็เพิ่มขึ้นมาเป็นหนึ่งหมื่นนะฮะ อันนี้ก็ไม่รู้อะไรให้รับ ไหนลองดีดินี่คืออะไรอ๋อนี่ไงนี่ไงการันตีอ๋อ เออไม่รู้ไม่สนนะ โอเคทุกคนถ้างั้นก็ไปเจอกัน ไอดีถัดไปเลยนะครับผมไป โอเคทุกคนเราก็มาอยู่ใน ไอ ดีที่สามนะครับผมพลังสองหมื่นนะครับผม ไอดีที่สามคือพลังสองหมื่น มาทุกคนมาเดี๋ยวผมจะพาไปดูตัวที่ผมดองไว้ใน ไอ ดีที่สามนะครับ นี่ตัวแดงมีสิบเอ็ดใบโคตรเยอะเลยอ่ะตัวแดง นี่มาดูตัวเหลืองครับทุกคนนะตัวเหลืองมีสี่สิบใบตัวม่วงมีหนึ่งใบนะครับผมเอาไปลุ้นแบบลุ้นท้ายเพื่อนนะฮะอันดับแรกก็ไปสุ่มตู้นี้ก่อนเลยตู้เหลืองเลย อ๋ออ๋อทำไมกดได้ติดเออติดละ มามาดูหน่อยสิว่าดวงจะดีหรือเปล่ากับตู้เหลืองนี่มันจะมี เอส เอส อาร์ ออกสักตัวหรือเปล่า แล้วก็บานลูกแรกตกลงมาไซตามะกระโดดขึ้นไป ผมจะกดข้ามนะครับผมมาดูซิว่ามันจะมี เอส เอส อาร์ ออกหรือเปล่า ตรงนี้ได้ตัวอะไร ตัวอะไร โอ้โห ได้ R สุ่มอีกรอบนึง อุบาทลูกที่สองตกลงมา ไซตามะกระโดดขึ้นไปตีลูกที่สองกดข้ามเลย อะไร ปึ๊บปึ๊บ โอ้ เอส เอส อาร์ พวกที่ โอ้ นี่ ไอตัว นำชื่อไม่ได้วะ สติงมาสเตอร์ เอ้ย สติงเกอร์ สติงมาสเตอร์มาจากไหน สติงเกอร์ อะไรบ้า อ่านตัวก็ผิด เหลือยี่สิบใบสุดท้ายมา ใบที่สามสิบ สุ่มไป ไอ้จะมากระโดดต่อย ข้ามครับผม มีอะไรออกหรือเปล่า ลุ้นเอ้ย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  เฮ้ย เอส อาร์ หกได้ไงวะเนี่ย ชื่ออะไรเนี่ย ทุกคนกำลังดูร่างกายของฉันไม่มีใคร โอ้ ซูเปอร์ดาร์กชายครับทุกคน ซูเปอร์ดาร์กชาย โอ้จรวดอันลอยนะครับผมจรวดอันลอย พี่ดำครับผม พี่ดำ กายาเหล็กครับผม พาสซีฟกายาเหล็ก มาลูกสุดท้าย มาเอาอะไรก็มาเหอะ อยู่ดีก็ เอส อาร์ ก็หลุด rate มาเฉยเลย มันจะไหนเนี่ย ตู้ที่ออก เอส อาร์ ยากที่สุดปะเนี่ย ตู้ตัวเหลืองเนี่ย โอเค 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 น่าจะดวงหมดกับตู้นี้แล้วแน่นอน ไป เราจะไปลุยตู้แดงต่อ แล้วกดออกทำไมเนี่ย กดนี้ก็ได้วะ มา ตู้ตัวแดง เราจะสุ่มมาเลย สิบครั้งครั้งเดียว มีแค่สิบใบ มา ใส่ตามะ กระโดดขึ้นไป ผมจะกด สุ่ม ชาร์จหมัดสุดพลังขีด ตุ่ม โอ้โห สีม่วง โอเค ดวงหมดแล้วแน่นอน เพราะได้ดาร์กชายมาเมื่อกี้ อะไรเนี่ย พวกเราเพียง โอ้ มาทำไมเนี่ย มาทำไมเนี่ย ราชาใต้ดินเนี่ย ปีศาจใต้ดินเนี่ย ไม่ใช่ราชาหรือปีศาจเนี่ย โอ้โห เข็มปิด เข็มปิด มา ตู้นี้เราจะมาลุ้นตู้นี้กันดีกว่า นะผมจะล็อกไว้เผื่อมันออกเกียววินนะผม เกียววิน ไป อัญเชิญ มีบัตรเดียวอะเผื่อดวงดีออกอะเมื่อกี้ก็ซูเปอร์ดาร์กชายหลุด rate ไปจากไหนไม่รู้อะ ไปสุ่มไป โอ้โห เจ็ดไนส์ไก่ มวยจีนทะเลอะไรไม่รู้นี่ เออ ก็เข็มปิด เข็มปิดเหมือนเดิมอะ มาทุกคนนะผมพาไปดูทีม แล้วผมเอาดักไซ ดักไซเข้าทีมดีกว่านะทุกคนนะ ดักชาย โอ้อยู่ไหนวะดักชายเนี่ย แป๊บนึงหาดักชายก่อน อยู่ไหนอะ ทุกคนเห็นดักชายไหม ทุกคนเห็นดาร์กชายไหมทุกคน เดี๋ยวเลื่อนหาดาร์กชายก่อนแป๊บนึงนะ จะเอาซูเปอร์ดาร์กชายเข้าทีมอยู่ไหนวะ ไหนอะอ๋อเดี๋ยวนี่นี่นี่ อ๋อนี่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 เห็นละเห็นละเห็นละแม่งอยู่กับกอริลลาไซบอร์กนึกว่าสีผิวเหมือนกัน ไม่เห็นไม่เห็น โทษทีโทษทีเราจะเอาแทนหน้ากากหวานดีกว่าเออ โอ้โหแบตเหลือน้อยมากทุกคนไม่ต้องสงสัยมีห้าเปอร์เซ็นต์นั่นแหละ โอเคปึ๊บ อ่ะทุกคนถ้างั้นไปเจอกัน ไอ ดี ที่สี่เลยนะครับผม ไปเจอกัน ไอ ดี ที่สี่จ้ะ โอเคทุกคนแล้วก็มาอยู่ใน ไอ ดี ที่สี่นะครับผม อันนี้พลังผมอยู่ที่ สองหมื่นแปดพัน ไอ ดี ที่สี่นะครับผมมาของที่ผมเตรียมไว้ใน ไอ ดี นี้ก็จะเป็นตัวแดงสิบสามใบนะครับผมนี่ตัวแดงสิบสามใบนะครับ แล้วก็ตัวเหลืองสามสิบสองใบนะครับ โอเคทุกคนเดี๋ยวผมจะไปสุ่มตัวเหลืองก่อนเลยนะครับผม ผมจะสุ่มสิบครั้งผมจะสุ่มได้มาสามรอบนะผมกดสุ่มไปเลยครั้งที่หนึ่ง สุ่มไปครับ กบาทมาละ วันนี้ไซตามะกระโดดแล้วไปโชคเลย ผมจะกดข้ามนะผมจะไม่กดสุ่มนะผมข้ามไปเลยเพื่อดวงดีออก เอส เอส อาร์ เหมือน ไอ ดี ตัวที่สองเอ้ยตัวที่สามสิตัวที่สาม เมื่อกี้ก็เกลือนะผมมาลูกที่สองครับผม ลูกที่สองว่าไง ว่าไงกดข้ามไปเลยดอกนี้จังหวะนี้ O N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  R R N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  S S R S R เลยนี่ไปสิพวกเราลองพิสูจน์คำว่าเราเป็นเทสโอ้ยบูไฟอีกแล้วมามาสองไอดีแล้วนะเนี่ยอันนี้คือดีที่สองที่เห็นหน้าแล้วเนี่ย โอเคมาสุ่มต่อครับผม ลูกที่สามลูกสุดท้าย มาดูหน่อยสิว่าเราจะได้ เอส อาร์ หรือเปล่าสุ่มไป จุบจุบจุบอึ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 บโอ้ยโคตรเกลือ ไปทุกคนครับผมยัดตัวแดงต่อหนึ่งครั้งครับผมสิบ ใบหนึ่งครั้งเดี๋ยวนี่นะผมตัวที่ผมเล็งไว้ก็คือเกโรเกโรนะครับผมคือเกโรเกโรหรือว่า ซอมบี้แมนก็ได้ กาโลก็ดี ไปกดสุ่มไปเลย มา หน่อยสิเอามาหน่อยสิไซตามะโชกุกบาทแบบมันสีทองทองอ่ะ ขอทองทองมาหน่อยสิ โอ้โหสีม่วงสมัยแมน โอ้โหเค็มครับทุกคนนะครับผมก็เค็มปี่นะครับผมเอ้ยอ๋อนี่ไงนี่ไงเพิ่งนึกออกว่าตัวม่วงไงตัวม่วงตัวม่วงเออตัวม่วงมีแลกเปลี่ยนเว้ยแลกเปลี่ยนหน่อยละกัน บึ้มว่าใบเดียวเฮ้ย นี่ผมจะล็อกไว้ผมอยากเอาเอายุงดีกว่าเอายุงยุงแดงยุงแดง มาสุ่มไปเลย ไม่รู้จะได้ทองหรือเปล่าแต่ที่รู้ว่ากดสุ่มมาละไม่มีการย้อนกลับ โอ้โห เมาเท่น อะไรไม่รู้นี่ โอเคทุกคนก็รวมๆก็ไอดีนี้ก็ถือว่าเกลือนะครับผมรสเกลือคว่ำหน้าบ้านนะครับผมไปเจอกันไอดีที่ เท่าไหร่วะที่ห้าผมเจอกัน ไอ ดี ที่ห้าผมจุกรู โอเคครับทุกคนฮะนี่น่าจะเป็น ไอ ดี สุดท้ายนะครับผม อ่าของที่ผมเตรียมไว้คือตัวม่วงหนึ่งใบครับผมไอตัวแดงไม่มีนะผมไม่ได้เก็บไว้นะครับ แต่ว่าผมมีตัวเหลืองอยู่ตัวเหลืองตัวเหลืองตัวเหลืองอยู่ไหนวะนี่ไงนี่ไงตัวเหลืองผมมีสามสิบเอ็ดใบนะครับผมมา ผมจะสุ่ม ตัวเหลืองขำๆนะครับผม ไอ ดี นี้ถ้าเป็น ไอ ดี ที่ห้าเป็น ไอ ดี แถบมาดีนึงนะไม่มีตัวแดงครับผม ไอ ดี อื่นมีตัว แดงครับสี่ใบก็ดีแต่นี้ไม่มีนะครับผม มานี่ก็โอ้โหเค็มเค็มครับผมเค็มเค็มเลย ลูกที่สองต่อครับผมลูกที่สองโอบะลูกที่สองนะครับ ของ ไอ ดี นี้ ไปครับผมสุ่ม ไม่สุ่มมาข้ามดีกว่า มาโอ้ยอะไรบาคุซันทำไมไม่ออก ไอ ดีรองอ่ะออก ไอ ดีหลักทำไมเนี่ย สุ่มไปสิบครั้งนะครับผมใส่ตามะชกไปครับผม เฮีย ข้ามเลย นี่ไม่สุ่มครับข้ามครับผม เน้นข้ามไม่เน้นสุ่มนะครับ ในตัวอะไรเอ่ยโอ้แม็กสายฟ้าอะไรอีก อะไรอ่ะ เมื่อเข้ามนุษย์ทักษะงาด สู้ผงาดฟ้า เอ่อเคนโตมาจินเคนโตมาจินเหรอ อืมชื่อโคตรเทโคตรลาว โอเคแล้วเหลือแค่บัตรนี่ครับผมตัวม่วงครับผมตัวม่วงผมจะล็อกไว้เลย ผมจะเอา ยุงครับผมยุงบอสกิโตโกครับผมบอสกิโตโก มาอุกกาบาตของตู้ตัวม่วง ใส่ตามะกระโดดขึ้นไป กดข้าม โอ้โหแทงท็อปแบ็คโฮ สุดยอดจริงๆเอามาทำไมเนี่ย โอ้โหก็รวมๆเซิร์ฟนี้ก็ กาก เกลือเหมือนเดิมนะครับ โอเค แค่นี้ล่ะหมดทุกคดีแล้วนะครับผมขอบคุณที่ทุกคนที่เข้ามาดูแล้วก็ดูคลิปจนจบนะครับขอบคุณมากนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย